ร้านหม่อมถนัดแดกปี สองพันยี่สิบสี่ ยังน่าคบหาอยู่ไหมน่าคบหาอยู่ไหม
นี่มันรายการอะไรวะเนี่ย
คุณเคลมว่าหมูหันคุณคือ number one
ทำไม
ของโลกไง
ไม่ใช่ จักรวาล
รวมพวกเชฟชั้นนำระดับประเทศนะครับผมเชฟแนวหน้าเลยเราจะให้เขารีวิวหมูหันแบบไม่อวยจะมีเชฟท่านไหนมาบ้างนะครับผมแล้วก็จะยับขนาดไหนนะครับผม หมูหันหม่อมถนัดแดก คุณ
อ่ะ
จะเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศผมอยากได้เชฟที่แบบว่าพูดตรงไปตรงมาจัดการเขาหน่อย
อืม
ยังไม่มีใครแบบเอาเขาลงไงผมจะเอาคุณลงให้ได้
ทำไม
หน้าที่ของคุณก็คืออะไรที่ว่าที่คุณกินแล้วมันอร่อยไม่อร่อย
สิ่งที่กินแล้วอร่อยให้บอกไม่อร่อย
เอออร่อย
อร่อยก็บอกว่าไม่อร่อยเหมือนกันเงี้ยเหรอ
ใช่แต่คุณแบบวิจารณ์แบบว่าไปในทางแบบว่าวิจารณ์อาหารแบบมันไม่ดีรสชาติมันอย่างนู้นอย่างนี้ควรผมไม่อยากทดสอบไงว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่เสกอ่ะเป็นคนที่วิจารณ์ได้นะ
คือถ้าผมวิจารณ์แรงเขาผมจะโดนฟ้องไหมล่ะ
แล้วคุณมีตังค์ปะล่ะ
มีแต่ก็มีไม่เยอะ
แล้ววันนี้วันนี้วันนี้อาหารนี่คือเดี๋ยวผมจัดการให้แต่คุณเตรียมตังค์ที่
อ่า เก็บตังค์ไว้จ่ายค่าฟ้องพิเศษกันเหรอ
ใช่
เวรกรรมแท้กู
ถ้าเขาฟ้องคุณคุณกล้าไหมคุณกล้าไหมสักหน่อยสักหน่อย
ได้
กวนส้นตีนอะไร
หลังจากเราทำซีรีส์เราพาเชฟมาแบบร้านพี่เสก
ไม่มึง มึงทำเองกูไม่ได้ทำ
ใช่ไงผมทำไง
ต้องบอกเออ
ผมจะเอาพี่ลงให้ได้ไง
เดี๋ยวจะหาว่าแบบมามาเตรียมกันหาอะไรกันไม่มีมันชอบหาเรื่องมาให้
ไม่มี ผมอยากผมอยากได้เชฟที่แบบว่าพูดตรงไปตรงมาจัดการเขาหน่อย
อืม
ยังไม่มีใครแบบเอาเขาลงไง
ไม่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 เดี๋ยวเปิดหมวกก่อน
เปิด
มันมันเป็นพันเดียวกันน่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
เป็นว่าโดดร้านเลย
ไล่แมงวันหน่อยไล่แมงวัน
เริ่มลองชิมครับผมลองชิม
น่าทานมาก
เอา
อันนี้เหรอครับพี่
น่าใช่ถูกต้องครับ
แถวที่สาม
นั่นแหละ
เพราะอะไรพี่
นั่นแหละ
ทำไมต้องแถวที่สองแถวที่สาม
มันเป็นเรื่องของสายพันธุ์หมูครับตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็น
อันนี้คือหมูตอนแล้วหรือว่าหมูไม่ตอนพี่
คืออย่างนี้ครับถ้าเป็นหมูตัวผู้เนี่ยมันต้องตอนอยู่แล้วครับ
อ่า
หมูหันที
ใช่มันต้องตอนเพราะไม่งั้นมันจะมีกลิ่นสาบ
แล้วก็เห็น หลายๆคนมาทานหมูหันก็ อยากจะรู้ว่า
อร่อยจริงหรือเปล่า
อร่อยจริงหรือเปล่า
หรือว่าแค่ราคาเออหรือแค่ราคาคุยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
สีเสื้อเข้ากับดอกไม้มากเลย
เป็นคนหวานหวาน เบาหวานไอ้เหี้ยให้เชฟเทียนรีวิวหมูหัน
หมูหันนี่ผมเก่งผมเลยนะ
ตัวเก่งเลยเหรอ
ผมเก่งผมอยู่กับขาหมูมาผมอบทั้งวัน
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เชฟพี่น็อก จะได้ชิมหมูหัน
ที่นี่ครับ
ที่นี่ต้องใส่ให้ยับวันนี้ หมูหันที่แสนภาคภูมิใจของหม่อม
ใช่แต่ตามมาดูตามแบบโอ้โหหนึ่งเลยนะผมว่าหนังที่นี่หนังบาง
เดี๋ยวผมอยากดูคนแบบกิน เป็นไงเป็นไง
มัน มันมันพี่เด็ก มันมัน
มัน
มันหนาไป
เหรอวะ นี่หนาแล้วเหรอเนี่ย
อืม
นี่น้ำต้องส่วนนี้ดิ
ไม่อร่อย
เออไม่อร่อยไม่ต้องแดก
ไม่อร่อย
นี่ไงนี่หนา นี่หนาเนี่ย
อันนี้คือมันหนา
มันหนา
อันนี้คือมันบาง
เออมันบางมันมีสอง texture ไม่เป็นไร
ไม่อร่อย
ไม่เป็นไรแล้วแต่ชอบอาหารแม่งไม่มีผิดไม่มีถูกตามตามชอบเลย
ห้าสี่สามสองพี่ยงบอกพูดว่าไม่อร่อย พี่ยงบอกพูดว่าไม่อร่อย
นั่นมันก็เหลือเร็วจังวะ มึงกลัวนี่หว่า
ไม่กลัวหรอกเอ้ยมันแล้วแต่เว้ย
มันมันอยากกลัว
อาหารมันแล้วแต่เว้ยแล้วแต่คนเว้ย
คุณ
ลองไม่เป็นไรไม่ผิด
คุณ คุณผมฝากครับเลือกคุณมาคุณเล่นไม่สุดเลยอ่ะ
เออไอ้นี่มันกวนตีน
คือคนเฮี้ยนั่นแหละ
แล้วก็กล้านั่นแหละ
อ่ะซิสหยิบผิดนี่หนูหนูให้มักเน่อ่ะ
อันนี้คือออกแนวแบบกลัวอ้วนกันใช่ไหมเนี่ยเอา
ใช่
ไม่จิ้มนะคะคำแรกเราจะไม่จิ้มใช่คำแรกเราต้องไม่จิ้มก่อนเอาเราใช้
อันนี้คือเขาเขาทำการทดลองมาแล้วว่า หก ชั่วโมงอยู่ได้สบาย ถ้ากินไม่ได้คายทิ้งนะครับ ทิชชู่ไหม
หนูต้องขออภัยพี่เสกนะครับเพราะหนูแบบหนูต้องเรียนตามตรงว่าจริง ๆ แบบ เราไม่ควรมา เราไม่ควรมา งั้นมึงกลับไหม เพราะว่าถ้ามาหมดตัวแน่ๆ มันต้องแบบทั้งตัว
ทำไมทิ้งช่องว่างเลยคิดดีไม่ได้
เพราะว่าถ้ามามันคือต้องหมดกินหมดทั้งตัวแน่ๆแล้วผู้หญิงแบบบอกตามร่างน้อยอย่างเรา
เราจะกินไหวหรอ
หันวันละตัว
โอ้โหเราคงกินไม่หมดอ่ะ
แน่ใจ
อันนี้ฉลาด
อ่ะพี่อ๊อฟลองชิมลองชิมหน่อยเลย
เอาเลยนะครับผม
ลองเลย
ใช้มือ
อืมเอาเลย
ที่ แถวที่สองมาแล้วท่านหนึ่งขอแถวที่สามด้วยนะครับผม ขอใช้มือเลยนะครับพี่
เอาเลยฮะ
นะพี่
เดี๋ยวบอก ขอแต่ชุบก่อน
ถังขยะ
พี่จะคายเหรอ
ผมกินด้วยนะ หิว
ก็คือเลยเหรอ
ถือว่าเป็นหมูหันที่ผมไม่เคยกินมาก่อนถือเป็นรสชาติเครื่องเทศที่ทำให้หมูหันมี character มากขึ้นผมไม่เคยกินหมูหันมีเครื่องเทศรสชาติอย่างนี้ ปกติหมูหันจะไม่ค่อยมีเครื่องเทศให้ให้นำรสชาติเท่าไหร่ถามว่าหนังกรอบไหมโคตรกรอบโคตรกรอบถามว่าอร่อยไหมผมให้เก้าเต็มสิบณณตอนนี้นะครับผม
โคตรเท่
โอ้ ต้องบอกว่าอย่างแรกนะ
อ่ะ
หนังมันมันหอมหอมหอมแบบ หอมที่ย่าง
ครับ
มันเนื้ออร่อยมันก็แบบมันแบบเมลนิดนึงผมว่าอร่อยนะแถวนี้
วันนี้ เต็มสิบอินให้กี่คะแนนครับ
เต็มสิบ ผมให้อย่างน้อย แปดจุดห้า ครับ
แปดจุดห้า
แปดจุดห้า ครับ
ชิ้นแรกให้แบบว่ากินแบบไม่ต้องราดก่อน ไอ้เหี้ยไม่มาว่ะ ขนไม่ลุกว่ะ
อร่อยนะ ข้างล่างอร่อยมากเลยอะน้ำซอสอะไรอะนี่น้ำที่มันอยู่ข้างในหมูอะ
อ่ะคุณวิคุณวิเคราะห์ผมหน่อย
มีมี มีเหมือน อุ้ยซอสข้างล่างอร่อยว่ะ
เอาข้าวไหมไอ้เหี้ย
<laughs> ตอนนี้อร่อยข้างล่างอะ ตัวหมูก็กรอบแต่ว่าน้ำมัน
น้ำมันเยอะ
น้ำมันที่อยู่ใต้ผิวยังเยอะอยู่
ยังเยอะอยู่
ยังเยอะยังอยู่ถ้าดึงหนังออกมาเป็นหนังเดียวอะ ชนะเลิศเลยสิบเต็มสิบ
แต่ถ้ากินคู่กันแล้ว
ยังมันอยู่ยังติดมันเยอะอยู่
จบแล้วชีวิตพี่ วิเคราะห์หน่อยพี่เป็นไงพี่
ส่วนตัวนะ
ครับผม
หมูหันในอุดมคติมึงต้องกรอบมีรสชาติมีเนื้อมันบางมึงได้หมดแล้ว
อืม
อร่อย พูดไปก็เท่านั้นมาแดกเองก็รู้อยู่แล้วอร่อยเชื่อกู เพราะว่าอุดมคติกูกินหมูหันอ่ะหนังต้องกรอบ มันต้องน้อยรสชาติต้องมีนี่ก็ครบทุกอย่างเอาอะไรกันอีกครับพ่อ
สั้นแต่ได้ใจความ
ก็จริงไงคุณจะต้องการอะไรอีกในการแดกหมูหันครับ
ปกติแม่คะแนนแต่นี่เป็นกรณีพิเศษเต็มสิบพี่ว่า เท่าไหร่
ผมให้ไปที่ เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้า
เพราะ
เพราะ
เผื่อมีอนาคตเผื่อทางเดินให้กูบ้าง ตอนนี้ก็อร่อยสุดแล้วสำหรับกูแต่มึงต้องให้ทางเดินกูก่อน
โอเค
เดี๋ยวกูไปทดเวลาเป็นสิบเอ็ดไม่ได้เข้าใจป่ะ กูยังเหลืออีกห้าดอก
ห้าดอก
เออกูยังเหลืออีกห้าดอกเผื่อเวลาให้กูบ้างกูยังไม่ได้ไปกูยังไม่ตายกูยังรีวิวอาหารอยู่ขอกูอีกห้าดอกแต่ตอนนี้ก็ดีที่สุดแล้วตามนี้
วิธีการจะทำให้หนังมันมีเกล็ดมันมีเทคนิคหลายอย่างแม้กระทั่งการเล่นไฟมันต้องจี้ไฟให้เป็นเทคนิคมันแพรวๆ
แต่มันเป็นหมูหันที่มันมาพร้อมเนื้อนะ
กินพร้อมเนื้อหนัง
เออแล้วหนังว่าหนังแตกรายงานด้วยหนังพอง
คนรับก่อน
คลายออกทันไหมคลายออกทันไหม
ขอโทษนะพี่
เอาเลยครับ
อร่อยมากพี่แต่ผมผม ออกหวานออกหวานแต่ว่าผมผมชอบหวานอยู่แล้ว
มาด้วยมาเต็มเลย
ไม่จริงๆไม่ต้องกินกับซอสก็ได้
ใช่มันกินเปล่าๆได้เลยนะ
นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมฝากตามใจปรารถนาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้ที่ อี พี หน้าเราจะไปกินร้านอะไรฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม